สวัสดีค่ะพี่น้อง ขอบคุณพระเจ้าในวันนี้นะคะ ขอบพระคุณทุกกรณีสรรเสริญพระเจ้าค่ะฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยา เพลงที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำนะคะ ไฟพระวิญญาณค่ะ ไฟพระวิญญาณสนุกสนานสำราญฤทัย ผีมารขจัดออกไป สุขสดใสด้วยไฟพระวิญญาณ ไฟพระวิญญาณสนุกสนานสำราญฤทัย รากขมขื่นขจัดออกไป รากขมขื่นขจัดออกไป สุขสดใสด้วยไฟพระวิญญาณ ไฟพระวิญญาณสนุกสนานสำราญฤทัย โรคร้ายขจัดออกไป โรคร้ายขจัดออกไป สุขสดใสด้วยไฟพระวิญญาณ ไฟพระวิญญาณสนุกสนานสำราญฤทัย ทั่วโลกาพาสุขใจ ทั่วโลกาพาสุขใจ สุขสดใสด้วยไฟพระวิญญาณ ไฟพระวิญญาณสนุกสนานสำราญฤทัย อธิษฐานสำเร็จเพราะตั้งใจ อธิษฐานสำเร็จเพราะตั้งใจ สุขสดใสด้วยไฟพระวิญญาณ ไฟพระวิญญาณสนุกสนานสำราญฤทัย โรคร้ายขจัดออกไปเอ้า โควิดร้ายขจัดออกไป สุขสดใสด้วยไฟพระวิญญาณ โลกนี้จะมีความสุข เพราะทุกคนมาบำเพ็ญธรรมกัน ทั่วโลกาพาสุขสันต์โจรไปนานและให้หมดให้เม็ดแม่โลกจะแตกแยกเป็นซ้อมเสียง ฝ่าผ้าเปรียง ลงมาก็อย่าหวาดกลัว เพราะไม่ทำชั่วเราทำแต่ดีพระเจ้านี้คุ้มครอง น้าแม่พระเจ้านี้คุ้มครอง พระเจ้าคุ้มครองทุกท่านค่ะ ขอบพระคุณพระเจ้ากราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะในวันนี้ พระคำที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำตั้งแต่ตีสี่นะคะ และจดโน้ตไว้แล้วออกสื่อเวลานี้ค่ะ สดุดีบทที่ร้อยเจ็ดข้อยี่สิบถึงข้อยี่สิบเอ็ดเก่าเป็นภาษาอังกฤษโดยขอพระวิญญาณทรงนำก่อนเจ้าค่ะ He proceeded to send his word and heal them and to provide escape escape แปลว่ารอดพ้นนะคะ out of their pit. Oh, let people give thanks ขอบคุณนั่นเอง to Jehovah for his loving kindness and for his wonderful wonderful แปลว่าอัศจรรย์นะคะ work to the Son of Men แปลเป็นไทยทั้งหมดได้ว่า พระองค์ทรงให้พระวจนะของพระองค์รักษาเขาให้หาย และทรงช่วยให้พ้นจากความพินาศ สมควรที่คนทั้งหลายจะได้สรรเสริญพระยะโฮวา พระกรุณาคุณของพระองค์และกิจการอัศจรรย์ ซึ่ง พระองค์ทรงกระทำเพื่อมนุษยชาติฉะนั้นต้องขอบพระคุณพระองค์ทุกลมหายใจค่ะพระองค์ทรงทำอัศจรรย์มากมายทรงช่วยคนมากมายให้รอดพ้น จากความพินาศต่างๆนะคะ แต่งเป็นกลอนโดยขอพระวิญญาณทรงนำและอาจารย์ฟูให้แต่งเพื่อแบ่งปันขอบพระคุณพระเจ้าและอาจารย์ฟูด้วยเจ้าค่ะ พระองค์ทรงให้พระคำนำรักษาช่วยชีวาพ้นพินาศโปรดสรรเสริญและประกาศเพื่อมนุษยชาติพระองค์ทรงกระทำพระองค์ทรงกระทำทุกวันนะคะ ให้เราได้รับสิทธิอำนาจขับผีได้ คนผีเข้าก็หายคนตาบอดหายคนหูหนวกหายคนใบ้พูดได้ทรงทำอัศจรรย์มากมายพี่น้องอย่าดูแคลนตัวเองนะคะเราเป็นลูกพระเจ้าเราต้องช่วยเหลือคนนะคะ และฮีบรูบทที่สิบสองข้อสิบสี่ pursue pursue แปลว่ามุ่งไปติดตามไป peace uh, with all people and holiness without which no one will see Lord แปลเป็นไทยได้ว่าจงอุตส่าห์ที่จะอยู่อย่างสงบกับคนทั้งหลายและอุตส่าห์ จะได้ ใจบริสุทธิ์ซึ่งถ้าใจไม่บริสุทธิ์ก็จะไม่มีผู้ใด ไม่เห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเลย นะคะถ้าใจบริสุทธิ์แล้วจะเห็นพระเจ้าถ้าใจไม่บริสุทธิ์ไม่มี ได้เห็นพระเจ้าเลยนะคะ แต่งเป็นกลอนได้ดังนี้เจ้าค่ะจะพบศพสุขทุกคนสว่างให้ใจบริสุทธิ์ปล่อยวางพบทางสว่างจะเห็นพระเจ้าถ้าใครไม่บริสุทธิ์ใจไม่บริสุทธิ์เห็นพระเจ้าไม่ได้อาเมนฮาเลลูยา เพลงพระเยซูคริสต์ค่ะ พระเยซูคริสต์ทรงนำชีวิตให้เดินทางธรรมให้ศึกษาและให้จดจำนำพระคำมาน้อมบำเพ็ญคนบริสุทธิ์นำไปเมืองฟ้าพระบิดานำพาให้เห็นความชั่วทุกอย่างให้งดเว้นรีบบำเพ็ญด้วยความจริงใจ พระเจ้ามาเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความคิดให้เป็นคนใหม่พระวิญญาณสถิตในใจเป็นทานที่ไหลให้ล้นใจทุกคนเอเซโยฟาเรเซโยฟาเรเซโยฟาเร ไม่จุกจิกจูจีขี้บนเป็นคนบาปเมื่อเราสาพระวิญญาณสถิตเปลี่ยนจิตเป็นคนไม่ไม่บนไม่ว่าไม่ด่าไม่แช่งไม่แกล้งใครใครมีใจเป็นธรรมสำราญไม่ทุกข์สุขรอดไปปล่อยวางใจในพระเจ้านะแม่เออและวางใจในพระเจ้าวางใจในพระเจ้าไม่เคยทุกข์เลยค่ะขอบพระคุณพระเจ้ากราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พระกสิกุลโกภาษาพระวิญญาณค่ะที่พระองค์ทรงนำทุกคนพูดได้แปลได้ทุกคนนะคะขออธิษฐานขอจากพระเจ้าค่ะ ประกาศสิกโกถ้าใครพูดภาษาแปลกๆพระวิญญาณเต็มล้นประกาศสิกโกก็มีฤทธิ์เดชรัตโกโฟรักษาคนได้รัตโกโฟรักษาคนตาบอดก็หายวรกเสรักษาคนใบ้ให้พูดได้ลักสิกุโกฟอนเงซีเดกุกขับผีออกหมดประกาศสิกปลดปล่อยวิญญาณชั่วร้ายได้หมดบาลาคาซีนุนตโกโฟฉะนั้นเร่งพูดภาษาแปลกๆเถิดโดย ติดสนิทกับพระคัมภีร์ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบแปด ข้ออ่านให้จบและท่านจะพูดได้ประกาศสิกโกฟอนเลนติเกแปลได้หมดวาลกิซีโกโกโฟเดกซีเดโกโกโฟเดกเสอธิษฐานด้วยจริงใจจริงจังจดจ่อและก็แจกจ่ายติดสนิทกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำทุกย่างก้าวแล้วก็สิกโกไม่พูดเพ้อเจ้อแล้วตโกโฟไม่พูดหยาบคายแล้วตโกโฟไม่พูดปดลาตกิฟีกิซีเดโกโกไม่เห็นแก่ได้ไม่เห็นแก่ตัววาลกิซีเดโกโกโฟทำสิ่งที่พระองค์ทรงนำเท่านั้นวลเกซีเดโกโกโฟไม่อิจฉาริษยาวลตโกโฟเลยกะไม่โลภไม่คิดอยากได้ของใครปรกซีเดโกโตโกโฟเห็นถูกต้องตามทำนองครองธรรมที่พระองค์ทรงนำให้เดินวลกซีสุกุโกโฟเลงซีเดโกโกให้พระวิญญาณเต็มล้นอยู่ทุกขณะจิตด้วยไฟพระวิญญาณเผาผลาญสิ่งไม่ดีออกไปทุกวันปะกาสโกโรคุฟาเลงซีโกโกโฟ อะไรกซีโนโกโกโฟ วันนี้พระองค์ทรงสอนนะคะปะกาสิโกโกโฟลังกันพระวจนะนี้รักษาคนหายวลาตโกโฟช่วยให้รอดพ้นจากความพินาศวลกซีโนโกโฟเลงซีสมควรที่ท่านทั้งหลายสรรเสริญพระเจ้าวลาตกซีโกพระกรุณาธิคุณของพระองค์ที่ทรงช่วยและกสิกะและกิจการทั้งหลายความอัศจรรย์ทั้งหลายที่ทรงทำเพื่อมนุษยชาติทั้งสิ้นวลกสีชุกุโกโฟต้องขอบคุณทุกลมหายใจทุกเวลาวลกเสสำนึกบาปผิดที่เรากระทำวลกสีชุกุโกโฟอ่อนน้อมถ่อมตนวลกสีไม่หยิ่งจองหองวลตะกีฟีกิสีชุกุพูดดีทำดีคิดดีทุกขณะจิตวลกสีแล้วอุตส่าห์อยู่อย่างสงบวลกสิกไม่วุ่นวายปกสิกโกโฟลกสี และให้ใจบริสุทธิ์แล้วก็สิกถ้าใจไม่บริสุทธิ์จะไม่ได้เห็นพระเจ้าเลยวรกสิกโกคนไหนที่ใจบริสุทธิ์จะเห็นพระเจ้าแล้วก็สิกโกความอัศจรรย์ของพระเจ้ามากมายในโลกใบนี้ที่ทรงกระทำวรกสีนงโกโกฟอนิชีจากพระคัมภีร์วรกสีฝึกฟังเสียงพระองค์วรกสีพระองค์จะตรัสผ่านที่หูและแตะที่จิตวรกสีให้เรากระทำแล้วก็สิกโกฟอริกสีถ้าเราทำบาปปุ๊บพระเจ้าจะมาตรัสบอกไม่ใช่ทางของพ่อนะลูกพระเจ้าตรัสเพราะมากเลยพี่น้องวรกสิโกโกโฟฉะนั้นเราต้องฟังเสียงพระองค์ให้ได้ในแต่ละวันวรกสีโกโกโฟวรกสีโกโกโฟแล้วจะได้ก้าวเท้าไม่ผิดพลาดในทุกคนนะคะวรกสิกไม่ผิดศีลธรรมไม่ลักขโมยไม่เข่นฆ่าไม่อิจฉาไม่นินทากันทุกที่ไม่จองหองไม่อวดตัวไม่ล่วงประเวณีจงทำความดีถวาย เป็นเครื่องบูชาทุกวันเติมไฟหน้าแท่นบูชาทุกวันชาร์จแบตเตอรี่ทุกวันนะคะและกระเสริญด้วยพระคำของพระเจ้าและตะกี้ฟอนิงกีชีโนโกโกโฟวันนี้ขอให้เป็นไปตามพระประสงค์ของพระเจ้าเถิดเจ้าค่ะขอบคุณพระองค์กราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะคริสต์บีวิจูสวัสดีค่ะ